สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโทไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตเยเมอนุรุโทสาลีปุโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโกโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโวจะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมหาเสมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฏเมนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมา โรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิลเตเชนะอังคุมังเคสุสันทิตา อารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนมุต เมตสุตกนัง ทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ธัมมมาลิตัญจะอัตตานาทิยะสุตตกัง อากาเสชทานังเอาสิ เสสาปการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัมสัทธัมมานุภาเว นุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมมิตาสาวุทันตัง ทรีเมขลังอุทิตโคลัสเสนามาลัง ทานาทิธรรมวิธิตาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ตันเตชยมังคลานิ มาราติเลกมะพิยุชติตะทัพพะรันติงโครัมพนาวะ กะมัคขมะทัตถยัคขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ นาลากิลิงขชวรังอติมาตาภูตัง ทาวกิจากาสมณีวสุทธรุมันตัง เมตัมโพเสกวิทนีชะ วิ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคัคขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวากถามุทารังอิวะขพินิยาจินยาจะ อุทธวามานากา อุทธวะจะนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามาติสัจจะกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมันตังอาติอันถาภูตังปัญญาทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเทระภุชเคนะธามาปยันโตอิทูปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐหทังพระหัม มังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมะคะ คัง มังคละอัฏฐคาทโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิ วิธานิจุปานทวานิโมขังสุขังอธิเคเยเมยยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสาภปานินัง ปูเรตวาปารมิสภาปโตสัมภิ โพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโส โหนตุชายมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสก ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปาลังกังสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปติโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจายุสิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทัก ขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิขตวานาลพันตัตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานิคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันเตปูชิตาสถิงกโรนะเทถาวิหารามัน ทะเลเทราจะมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเท สานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต สาราพุชาเยปิจะอันทสัมภเวสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา เนยยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัมพันธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัมเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ พุทธิภาวายาสตานังสามิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขาภยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะหัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทัง สัพเพเทวามันเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายสีทังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรังตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรังตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ